อ่าเอาให้เอวหลุดไปเลยวันนี้ เนี่ยตัวเล็กๆนี่แน่นอน เอาให้คุ้มค่าชุดนะสีเหลืองอ่ะ ลองชุดมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
และเพลงสุดท้ายของสีเหลืองค่ะ
เนี่ยกว่าจะฝึกได้นะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เออเมตตาอยู่
ตอนนี้กำลังให้คะแนนเลยค่ะทั้งสองสีนะคะ กรรมการหนักใจมากเลยตอนนี้ ทุกสีเอวเด้งทุกสีเลยขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองค่ะ
ผู้ปกครองถ่ายรูปได้เต็มที่เลยนะครับ อ่ากลับไปบ้านเดี๋ยวไปเต้นให้ผู้ปกครองดูอีกรอบนะก่อนที่จะคืนชุด ให้คุ้มเลย
ใส่นอนเมื่อคืนแล้วนะคะ
<laughs> ให้คุ้มให้คุ้ม โอ้เล่นเพลงเหมือนที่มัธยมเลย
โอ้ยเอวแต่ละคน สีที่เหลืออย่ายอมนะเอวสีเขียวเขาเด้งนะ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ สีม่วงเตรียมตัวนะ โอ้ยมือจับเปิดด้วย
อ้าวเด้งให้เต็มที่เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับสีเขียวค่ะ วันนี้นะคะกล้องมาเยอะมากเลยจากท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองมากค่ะ แวะมาดูบุตรหลานบ้านมาบตาพุดของเราค่ะ ปีนี้เยอะเลย โชว์ให้เต็มที่เลยนะลูก และปิดท้ายด้วยเพลง
เย้ยฟ้า
ตอนนี้เป็นจังหวะที่ผู้ปกครองนะคะได้